สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TED Talk DSU Season 2 อยู่กับพี่เกรซกมลธิดา อาภาวงศ์กวิน รับหน้าที่เป็นพิธีกรใน Season 2 นี้นะคะ ขอพาทุกท่านรับชมและรับฟังเรื่องราวน่าสนใจทุกเช้าวันอังคาร กับเวทีที่เปิดโอกาสให้นักเรียนคิดดี พูดดี ร้อยเรียงนำเสนอเรื่องราวดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นพลังงานบวกให้กับทุกท่านในยามเช้า ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเปิดประเดิมด้วยเรื่องราวจากประธานนักเรียน DSU 47 พี่นนท์ชนัตนนท์ บวรโภคิน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/2 ในหัวข้อ หมดไฟคืออะไร เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่นนท์หน่อยค่ะ
เรียนคณาจารย์และสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวสาธิตทุกคนครับกระผมนายชนะนนท์ บัวโภคิน หรือที่หลายๆคนรู้จักในชื่อนนท์นั่นเอง วันนี้รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นผู้ประเดิมในโครงการ TED Talk DSU Season 2 ครับ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ มีใครในที่นี้เคยรู้สึกว่าตัวเองท้อแท้ไม่อยากทำงานอะไรเลยไหมครับ หากคุณรู้สึกอย่างนั้นนะครับ คุณอาจจะกำลังตกอยู่ในภาวะหมดไฟนะครับ ภาวะหมดไฟคืออะไร ภาวะหมดไฟหรือ Burnout Syndrome คือภาวะที่บุคคลเกิดความเหนื่อยทางอารมณ์ ทำให้ผู้ที่ปฏิบัติงานนั้นเนี่ยรู้สึกว่างานที่ตัวเองต้องทำเนี่ยมันยากเกินความสามารถของตัวเองครับ ระยะยาวเนี่ยก็จะทำให้สูญเสีย แรงจูงใจในการทำงานครับ แล้วก็ ทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานนั้นน้อยลง แล้วก็อาจนำไปสู่โรคซึมเศร้าได้ครับ สาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะหมดไฟนะครับ มีหลายสาเหตุด้วยกันครับ ส่วนมากเนี่ยจะเกี่ยวกับ ความกดดันทางด้านการทำงานครับ หรือว่าการทำงานเป็นระยะเวลานานครับ ก็จะทำให้เกิดภาวะหมดไฟได้เช่นกันครับ โดยระยะหมดไฟเนี่ยครับแบ่งเป็น 5 ระยะด้วยกันครับ ระยะแรกเนี่ยจะเป็นระยะที่มีชื่อว่าระยะฮันนีมูนครับ คือระยะที่บุคคลเนี่ยมีความสามารถในการทำงานอย่างเต็มเปี่ยม และนำไปสู่ระยะที่2นั่นก็คือระยะที่คนเริ่มรู้สึกว่า งานมันไม่ตอบโจทย์แล้วมันก็จะเกิดความเหนื่อยล้ามากขึ้นครับ แล้วก็ในระยะถัดไปเนี่ยก็จะมีชื่อว่าระยะไฟตกครับ ระยะไฟตกเนี่ยก็จะทำให้เกิดความเหนื่อยล้า แล้วก็ อารมณ์หงุดหงิดแปรปรวนครับเริ่มปลีกตัวออกจากผู้อื่นครับนำไปสู่ระยะที่4นะครับหรือว่าระยะหมดไฟโดยสมบูรณ์นั่นเองครับ และเมื่อบุคคลที่อยู่ในระยะที่4นะครับได้รับการพักผ่อนผ่อนคลายความเครียดนะครับก็จะทำให้ เข้าสู่ระยะที่5ครับนั่นคือระยะฟื้นตัวครับระยะฟื้นตัวเนี่ยคนที่ประสบภาวะ หมดไฟนะครับก็จะเริ่มมีความสามารถในการกลับมาทำงานได้มากขึ้นครับ แล้วการรักษาป้องกันภาวะหมดไฟเนี่ยสามารถทำได้อย่างไรบ้าง มันก็มีหลายวิธีนะครับเช่นแบบว่าการที่เราเนี่ยพบปะเพื่อนฝูงมากขึ้นเข้าสังคมหรือว่าวิธีที่ดีที่สุดสำหรับผมก็คือการพักครับ การพักคือการที่เราหยุดจากการทำงานตรงนั้นก่อนแล้วเราก็ออกไปยังสิ่งแวดล้อมอื่นๆครับเช่นแบบว่าเราออกไปเที่ยวอะไรประมาณนี้ครับ สุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าทุกคนที่เผชิญภาวะหมดไฟนะครับจะสามารถ ผ่านมันไปได้ด้วยดีครับและเมื่อผ่านมันมาได้แล้วเราจะสามารถกลับไปทำผมก็หวังว่าทุกคนจะสามารถกลับไปทำงานที่ตัวเองต้องทำได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่นนท์อีกครั้งนะคะ จากที่เราได้ฟังเรื่องราวในหัวข้อหมดไฟคืออะไรไปเมื่อสักครู่นะคะ เรื่องกล่าวถึงภาวะหมดไฟเกิดได้จากหลายสาเหตุนะคะ อย่างการได้รับแรงกดดัน การได้รับภาระงานที่มากเกินไปนะคะ ส่งผลให้ ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยหมดแรงจูงใจในการทำงานไป จนอาจนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าได้ในที่สุดนะคะ แต่หากได้รับการพักผ่อนหยุดพักบ้างนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายและจิตใจสามารถฟื้นฟูขึ้นมาได้ค่ะ และพี่นนท์ยังเชื่ออีกนะคะว่าถ้าคุณผ่านมันมาได้ คุณจะสามารถทำงานได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบเรื่องราวของพี่นนท์หรือว่าผู้เข้าร่วมรายการคนอื่นๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางเพจ Facebook ของสภานักเรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศิลปากรไว้ด้วยนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ผู้เข้าร่วมรายการจะเป็นใครมาในหัวข้ออะไร ฝากติดตามรายการ TED Talk DSU Season 2 นะคะ เราพบกันใหม่ในทุกเช้าวันอังคารสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ